มันอยากจะหลับก็ไม่ว่ามันนะ อาการที่จะหลับนะมันเป็นอาการเตือน ว่าจิตนะมันเหนื่อยแล้วนะ มันต้องให้มันพักบ้างนะ นี่ถ้าเราไม่ได้เข้าฌาน ทุกวันทุกวันไม่ได้ฝึกไม่ได้แบ่งเวลาไว้เข้าฌานอะไรเงี้ย จิตมันจะแสดงอาการทำท่าจะหลับให้ดู นะ อย่าไปฝืนมัน ภาวนาไปจะหลับก็หลับรู้สึกขึ้นมาใหม่ภาวนาต่อนะ ไม่ต้องกังวลมากไม่ต้องดิ้นรนมาก ถ้าพยายามแก้ไม่ให้มันลงพักเลยนะมันจะเครียด มันจะเครียดเกินไป แต่ว่าลงไปพักก็พักพอสมควรขึ้นมาก็ทำงานต่อ นะอย่าให้พักจนขี้เกียจก็แล้วกัน เบอร์ 7
เบอร์ 7มีศรัทธาในการภาวนา อยากพ้นทุกข์ คอยรู้สึกตัวโดยแบ่งเวลาเป็นช่วงๆ คอยเห็นข้อเสียและอ่านใจตัวเอง เป็นคนไม่เก่ง โมหะเยอะ ไม่ค่อยคาดหวังอะไร พยายามพูดให้น้อยลง ลดการเพ้อเจ้อเพื่อเพิ่มสติ ในรูปแบบอยู่กับพุทโธเรื่อยๆ มีวินัยและอดทนตามที่หลวงพ่อสอน ขอคำแนะนำไปปฏิบัติเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ดีแล้วละทำอีกนะทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้เบื่อโลกจริงๆนะตอนนี้ยังไม่ได้เบื่อหรอกนะ นี่เรียกปลุกโผล่อยู่นะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเราจะมีความสุขกับการปฏิบัตินะใจมันจะค่อยคลายออกจากโลก ตอนนี้มันยังคาบลูกคาบดอกนะ ถ้าโลกมีอะไรน่าสนใจมันก็กระโดดใส่เหมือนกันแหละ นะฝึกเรื่อยๆไปว่ามันดีขึ้นมันจะคลายออกจากโลกเองแหละ ใช้ได้นะดีทำอีก เบอร์ 5ฟุ้งซ่านเรารู้ไหม ตัวนี้เรียกว่าฟุ้งซ่านนะ เห็นไหมคนไหนที่หลวงพ่อชมนะจะต้องเสียไปช่วงหนึ่งนะ จะพยายามทำให้ดีตลอดอะไรเงี้ย พยายามสังเกตว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อว่าดีตรงนี้มันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย จิตมันจะฟุ้งขึ้นมา รู้ลงปัจจุบันไปนะ ไม่ต้องค้นคว้าอะไรมากนะ ถ้าอย่างเบอร์ 5จิตมันเดินมาถึงตรงนี้ไม่ต้องไปค้นคว้ามากแล้วนะ อยู่กับปัจจุบันไป เบอร์ 8
เบอร์ 8รู้สึกมีสติในชีวิตประจำวันมากขึ้น เห็นโทสะบ่อยขึ้น มีโรคประจำตัวทำให้ไอบ่อยมากทั้งวัน เวลานั่งในรูปแบบก็ยังไอบ่อย ไม่แน่ใจว่าปฏิบัติถูกไหม
ถูกนะ เวลามันจะไอก็อย่าไปฝืนมัน ก็เห็นร่างกายมันไอใจเป็นคนรู้สึกนะ เวลาเดินก็เห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนรู้สึกเนี่ย นะเวลาจะทำอะไรก็เห็นร่างกายมันทำไปใจมันรู้สึก นะฝึกอย่างนี้บ่อยๆนะแล้วมันดีเองอะ นั่งสมาธิอยู่มันอยากไอก็ช่างมันไปไอก็ไอสิเราเห็นร่างกายมันไออะนะ มันไม่ใช่เราไอ นะฝึกอย่างนี้นะ ดีแล้วล่ะเบอร์8เบอร์3มันยังมี การติดเพ่งอยู่นะ อาการอย่างนี้คือจิตมันชินที่จะเพ่งเอาไว้ นะ ที่เมื่อกี้หลวงพ่อให้แลบลิ้นนะให้ยิ้มเนี่ยไม่พอเมื่อกี้ เพราะเราเป็นคนเรียบร้อยมาให้แลบลิ้นนะอุ้ยมัน เลยหลุดออกมา แต่อย่าไปเดินแลบลิ้นทั้งวันไม่ได้นะ <laughs> อากาศหนาวลิ้นแห้ง นะ เบอร์3ดูออกไหมว่าเราไปบังคับจิตให้นิ่งอยู่ นะตัวนี้แหละที่ติดอยู่ นะค่อยๆปรับไป ไม่ต้องแก้อะไรเราค่อยรู้ทันมันไป ที่มันไปบังคับให้ดีเพราะมันอยากดี อยากปฏิบัติอยากพ้นทุกข์นะ วันนี้เทศเท่านี้นะ สั้นไป5 นาที ชั่วโมงหนึ่ง ชีวิตคนเราไม่ยืนยาวนะ มีโอกาสทำดีมีโอกาสทำประโยชน์ก็ทำ ลดละกิเลสได้ก็ดีที่สุดเลย คนในโลกหาความสุขหาความสงบไม่ได้ กิเลสมันบงการใจ